กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย พากันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแหละ น้องๆ เพิ่นก็ขึ้นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละพี่น้องเอ้ย น้องสันติ น้องบิวขึ้นไปเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้อง น้องสันติมันก็ขึ้นไปหาไล่งัวไล่ควายเข้าคอกเข้าแหล่งพี่น้องเอ้ย
ยังแต่ยายนี่แหล้วกับพ่อน้องบิวกับบ่าวต่าย
ยังอยู่กันอยู่สามคนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ขึ้นจากไฮ่จากนา บรรยากาศตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกันยามบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง เกี่ยวข้าว
ยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าช่วงแลงๆ นี่สิ บรรยากาศมันก็ อากาศมันก็บ่ฮ้อนบ่เอาปานใด เย็นๆ พี่น้อง
แม่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็พอเฮ็ด
ตอนนี้ตะเว็นก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ยังอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง หลังจากมาแต่หาอยู่หากินกับน้องๆ เฮาก็พากันมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย
ไปหากินกับพักเที่ยง
<laughs> รอบเที่ยงกับพักเที่ยงก็คือว่าบ่
ให้กันพักชาติเสียเวลา พักเที่ยง บ่ให้ ไปหากิน
บ่ได้อยู่ละพี่น้องเอ้ย ไปหาอยู่ครัว หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินก็ได้ไป
ไปหาเห็ดกับแม่กับพ่อน้องบิวก็เป็นผู้เดียว
อย่างละเล็กละน้อยพี่น้องเอ้ย ผสมเพิ่มเติมเข้ากันพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินกะหาตามธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง
ข้าวก็งามงามพี่น้องเอ้ย สุกเหลืองเต็มทุ่งนาแล้ว ถ้าแม่นหมดนี่ได้มอง 50 สอบไปนี่มาเหลืองให้เพิ่น
พากันเกี่ยวคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ บรรยากาศรอบแลงพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆ พี่น้อง
เอา จักหน่อย จักหน่อย
<laughs> นาใกล้เพิ่นก็เอิ้นเพิ่นขึ้นเลย
คือตะแลงนี่คือจังหวะบรรยากาศมันก็พอโอเค พอไปพอมาอยู่ บ่ฮ้อนปานใด
นาใกล้นาเฮานี่เพิ่นก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ชวนขึ้นเลย แต่ว่าเฮายังสิเกี่ยวต่อนี่แหละกับเฒ่าแม่กับพ่อน้องบิว โอ้ย แถวนี้ยังเขียวอยู่เนาะแม่เนาะ
เขียวเอาไปทำ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีเบิดสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง สวัสดีแล้วก็สบายดีพี่น้อง อย่างเป็นทางการพี่น้องเอ้ย เจอกันอีกแล้วพี่น้อง ข้าวกะสุกพอดีงามพี่น้องเอ้ย หมากกะน้ำหนักดีอยู่พี่น้อง ตอนนี้มันกะสุกคักเลย พวงพอดีได้ที่เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวยามแลงนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้าวก็งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
งามอยู่
เฮาเก็บเกี่ยวพี่น้องเอ้ย เฮาคาดหมายเฮา เฮาอยากให้แล้วก่อนสงกรานต์ ถ้าเกิดว่าแล้วหลังสงกรานต์นี่ ฝนจะฮำแน่นอนเลยแหละ
ย่านพายุฝนมาพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ เฮาอยากให้มันแล้วก่อนสงกรานต์ ถ้าเกิดแล้วก่อนสงกรานต์นี่จะโอเคเลย มันจะ ข้าวก็จะงาม มันถ้าเกิดว่ามันตากฝนตากนะ ข้าวก็สิได้ดำเนาะพี่น้อง เฮา
เป็นจั่งใดก็ต้องเร่งมือพี่น้องเอ้ย แม่น้องแพรเพิ่นก็ถ่าน้องแพรพักโรงเรียนเพิ่นแหละ เพิ่นจึงสิมาเกี่ยวซอยพี่น้อง
ติดสอบอยู่ แม่น้องแพรก็ได้ ค่าน้องแพรติดสอบ
น้องแพรพักเรียนพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย แพรปิดเทอมสิได้มาพี่น้อง พากันเร่งมืออยู่ เฮาก็เกี่ยวกับครอบครัวเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวไปนี่แหละ ถ่าลูกพี่น้องเอ้ย
แล้วฮอดไสก็แล้วฮอดหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จักหน่อยแล้วข้าวนาแซงนี่ก็ก้าวเข้าสู่ฤดูนาปีต่ออีกพี่น้องเอ้ย ไฮ่เฮ็ดนา นี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
บ่เฮ็ดจะได้ไปเฮ็ดหยังแล้วพี่น้อง
คันบ่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากับบ่ฮู้แนวสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เดือน 5 5 6 นี่ก็เตรียมแหละ ก้าวเข้าสู่ฤดูกาลนาปี คือว่าแหละ
เฮาเกี่ยวมามื้อนี้ก็ได้หลายเติบพี่น้อง โอ้ย น้ำหนักดีขนาดเลยพี่น้อง อีกจักมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิได้ขนต่ออีกพี่น้องเอ้ย
มันก็สิปั่นไปนำ
เกี่ยวพร้อมขนพร้อม เพราะว่าคันเฮาก็ขนเมียนพี่น้องเอ้ย
ดีใจเห็นเทิงฟ้าสว่างบ่มีเมฆมีหยังพี่น้องเอ้ย ข้าวเกี่ยว
อยากให้มันเข้ากับมัน
แล้วเกี่ยวมันแห้งมันหยังแหน่แล้วเฮาก็ขนนำ
สิงามคันมันอยากฝน
ท้องฟ้าก็แจ้งจางฟางโอ้ย ดีใจว่าสิบ่มีฝนพี่น้องเอ้ย แต่ฝนตกห้ำเขา
อันเฮาบ่ขนจักหน่อยย่านฟ้าฝนมาพี่น้องเอ้ยมันสิเปียกเบิด เอากับตัวใดมันแห้งเฮาก็ขนขึ้นน้ำพี่น้อง
ขายค่ะบ่ต้อง เห็ดขายค่ะบ่ต้องเห็ดบ่ต้องเอาข้าวชุบไปได้ก็ได้มันจากนัก
<laughs>
ตากแดดเดียวยองแม่มันโลดจะมีละลาย
มามา มามาเกี่ยวข้าวรอบแลงนำกันนี่ ไปทางไหนเนี่ย
ทำนี่พอดีเลยเห็ดขายค่ะ ทำนี่
<laughs> โอ้ยบ่ได้ขายดอกมีแต่กินนั่นแหละบ้านเฮา
ไปทางไหนเนี่ยนี่นะ
ได้150ขายจะ70นี่
มันสมควรอยู่ได้ข่าวเฮาก็ได้
แต่เข่า70 75ชอบขายแม่มันจงเงิน10ชอบที่ใต้มาบ่พอกินนะ
เป็นไดของอันอนุสิน
<laughs>
จักเละชัวได้ข่าว19ชอบชัว
อันนี้คืออะไร บ่ว่า
เอ้า บ่ว่าจะได้รวมเงินหาได้30ปลายชอบ แต่เก่า มันจะใหม่มันบ่พอนะ
นี่พี่น้องเอ้ย งามอยู่พี่น้อง โอ้ยเป็นไอพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอ ตากแดดตากฝนตากลมหลายพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงดุพี่น้องเลยเป็นหวัด โอ้มีหอยหนูหากินเนี่ย หอยหนูมาหากินกับปู
เอาเจ็บแอวพี่น้องเลย ยายกะเฒ่าเลย เกี่ยวน้อยหนึ่งก็เจ็บแอวเลย
เจ็บหลังปวดแอวพี่น้องเอ้ย เอาแม่ แม่เพิ่นก็อยากซ่อยลูกเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ข้าวก็ยังย่างได้อยู่พี่น้องเอ้ย ต้องได้เกี่ยวซอยลูก อยู่ล้าก็บ่ได้ เห็นลูกเฮ็ดเป็นต้นลูก
เกี่ยวไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่าวต่ายให้คักแน่ สูงๆ ยาวๆ เจ็บแอว <laughs> คนสูงเขาเข่าต่ำพี่น้องเอ้ย
เอาไฮ่เข้านากับพี่น้องเอ้ย หมากดีอยู่พี่น้อง เป็นฮวงเป็นหมากมันกะ ต้นมันกะถี่ดีพี่น้องเอ้ย อุ้ย มีฮังนกอีก ฮังนกในต้นข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาเกี่ยวมาก็ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนั้นพู้น หลายเติบแล้วพู้น แต่ว่าเฮาย้อนเกี่ยวพี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งมันก็สิเป็น มันก็สิยังมีต้นข้าวอยู่ แต่ว่าเฮาเกี่ยวเฮาย้อนเอาพี่น้อง
ยังบ่สุกก็มีพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
เพราะว่านี่ เฮามาดับใส่บ่อนมันบานบ่ถึงมันห่าง
ใส่เบิ่งฮังนกพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้คือฮังนกอีหยังพี่น้อง บ่าวต่ายก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย ฮังนกมันอยู่ในป่าข้าวพี่น้อง มันอยู่ในต้นข้าว แต่บ่มีลูกบ่มีไข่ดอกพี่น้องเอ้ย ฮังมันอยู่ในต้นข้าว มันสิเฮ็ดเป็นใยแบบนี้แหละ ทางในฮังมันก็สิเป็นแบบนี้ นี่คือทางในฮังมันพี่น้อง มันออกลูกมันไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแหละเนาะ เฮาก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย ลาพ่อแม่พี่น้องไป ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไป บรรยากาศยามแลงๆ แบบนี้แหละพี่น้อง สบายดีพี่น้อง